รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้วงไข่สดๆจากแม่ไก่นะทุกคน
แล้วก็ลงไปในน้ำจับกบนะครับนี่
โอ้โหพี่ไม่เอาเดี๋ยว
นี่ครับอย่างนี้ครับ
สุโขทัยหรือชัย
โย
โตจังหวัดชัยนาท
ชัยนาทและชัยโยมาจากไหน
<laughs>
วันนี้ผมมาชวนคุยในเรื่องของมุมมองสาวๆ ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว แล้วอยากเปลี่ยนมาขับรถปิกอัพหรือรถยนต์อเนกประสงค์
เราต้องการ expert คนที่รู้จริงมาร่วมเดินทางกับอินดี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราออกไปเที่ยวบ่อย สวัสดีครับอยู่กับอินดี้และรายการ Drive Thru นะครับเพื่อนร่วมเดินทางของอินดี้ก็คือ Toyota Camry HEV นะครับวันนี้อินดี้อยู่ที่สุพรรณบุรีจากชีวิตคนเมืองมาเป็นชีวิตชนบทนะครับวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากตื่นเต้นมากแค่ไหนไป เราไปกันเลยดีกว่า แต่ทุกคนรถจะเลอะนิดนึงนะเพราะว่า อินดี้พาน้องมาลุยไม่ได้พามาในเมืองนะทุกคนเราอยู่ชนบทไป ถึงแล้วครับทุกคนบ้านปลายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์นะที่นี่มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายและรับรองเลยว่าทุกคนจะต้องตกหลุมรักที่นี่แน่นอนเพราะว่าจะต้องไปสนุกกับกิจกรรมของอินดี้ ไป ไปสัมผัสวิถีชีวิตชนบทกัน วู้ อินดี้อยู่กับพี่โลมนะสวัสดีครับพี่โลม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ผมอยากถามพี่โลมว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับ กิจกรรมของเราภายในเนี่ยก็จะมีประมาณเกือบ10 อย่างครับเริ่มตั้งแต่ให้อาหารไก่เก็บไข่
ให้อาหารควาย ขี่ควาย จับกบ ดำนา สไลเดอร์ ฝัดข้าว สีข้าว
สุมไข่เจียวด้วยเตาฟืน
น่าสนใจทุกกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการจับกบนะครับทุกคนรับรองเลยว่าเสียงและหน้าของผมจะออกมาเป็นยังไงนี่คือไม่รับประกันเลย
เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู
อินดี้กับพี่โรมมาถึงฐานแรกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหจริงๆไม่ต้องถามเลยนะว่าฐานแรกคืออะไรนี่น้องมารออยู่นี่แล้ว
ครับ มารอแล้วมารอแล้วครับอันแรกคือไปป้อนอาหารน้องไก่ไปทำความรู้จักกับน้องไก่ก่อนนะครับไปป้อน
ได้เลยครับ
เราก็ธรรมชาติจากกล้วยเนี่ยฮะ
โอเค
นะฮะเดี๋ยวน้องไก่รอแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะฮะ ขันเรียกเราเลย
โอ้เยอะมาก
เห็นไหมขันเรียกเราเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ทีนี้วิธีการป้อนไก่นะไม่ยากนะครับเราเอากล้วยที่พี่มาเนี่ยนะเราก็มานั่งยองๆนะครับเดี๋ยวน้องไก่เขาก็จะมากินเองโดยธรรมชาติของน้องเห็นไหมเนี่ยเขาจะกินกล้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยเห็นไหม จักรจี้
จักรจี้จักรจี้อย่างที่พี่เขาบอก
จักรจี้จักรจี้นั่นแหละจักรจี้ ตันตันตันน่ะนี่เห็นไหมมีบางตัวเนี่ยที่กำลังจะไข่แต่เขายังไม่ได้ไข่แต่ตัวอื่นไข่แล้วก็เดินออกบางตัวก็กำลังจะจ่อคิวก็มีเห็นไหม
ล้วงไข่สดๆจากแม่ไก่นะทุกคน ผมสังเกตดูแล้วอ่ะบางฟองเนี่ยคือไข่แต่ละใบที่เราเห็นเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันเลย
ถูกต้อง
ใช่แล้วต่างกันยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีสังเกตไหมเวลาที่เราไปซื้อไข่ไก่จากในห้างในที่ไหนก็แล้วแต่ไข่จะสีเหมือนกันหมดเลยเขาจะคัดเบอร์ 0เบอร์ 1เบอร์ 2เนี่ยแล้วก็สีไข่ให้มันเป็นสีเดียวกันเพื่อเอาไปขายมันโทนเดียวกันสีได้สวยไข่ธรรมชาติมันจะต้องหนึ่งมีใบเล็กใบใหญ่สีก็สีไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ป่ะบางตัวกินอาหารน้อยบางตัวกินอาหารมากสีจะไม่เท่ากันเลยไม่ว่าจะเป็นสีของเปลือกไข่หรือไม่กระเทาะออกมาแล้วสีอาจจะแดงมากแดงน้อยขึ้นอยู่ว่าไก่ตัวนั้นอ่ะกินอาหารมากกินอาหารน้อย
เฮ้ยพี่โรมผมแบบคือผมอะสังเกตนะว่าเราสามารถจะอุ้มน้องอย่างเงี้ยแล้วได้ปกติอย่างเงี้ยนะ
ครับ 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 ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยแต่ว่าผมสังเกตว่ามันน้องที่เป็นพญาเนี่ยทำไมเขาต้องวิ่งหนีเราด้วยอะ
พญาไก่ อ๋อมันคืออย่างงี้ฮะพญาไก่แม่มันขาดแล้วคือมันเราเอามาจากโรงเชือดเนี่ยเขาจะเอาไปทำแบบไก่ต้มน้ำปลากันเยอะเขาก็จะต้อนวิ่งเหมือนที่เราไปจับไก่แหละมันก็เลยเห็นความรู้สึกว่าเฮ้ยที่เราไปวิ่งไปจับมันเนี่ยคิดว่ามันก็ต้องโดนเชือดแน่นอนเลย
เออ อ๋ อ เออ
มันก็เลยวิ่งแบบสุดชีวิตเลยมันกลั
อ่า
วมากเลยนะมันถึงได้ว่าเราจับสัญชาตญาณ
ก็คือสัญชาตญาณ เหมือนมีคนโทรมาแล้วเราเห็นสายว่าเป็นแฟนเป็นเมียเป็นภรรยาเป็นอะไรก็จะสะดุ้งโหยงอ๋อโอเคโอเคโอเค
นั่นแหละ ใช่ หมดนั่นแหละ อารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์เดียวกันเลยครับ
ตอนนี้เรามาถึงอีกฐานหนึ่งแล้วซึ่งผมจะได้ขี่น้องใช่ไหม
ครับ ใช่ชื่อน้องทองคำ
ความยากง่ายของการขี่ควายเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
มันอยู่ที่อันดับแรกคือเราต้องฝึกควายก่อนนะการจะขี่ง่ายขี่ยากมันต้องรู้หลักก่อนว่าควายตัวนี้อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีหิวข้าวไม่หิวข้าวถ้าเกิดมันหงุดหงิดไม่ต้องไปขี่เลยเดี๋ยวมันดีดหมดเลยมันต้องดูอารมณ์ของควายก่อนหนึ่งควายร้อนไหมควายหิวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมโอเค ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
เดินขึ้นไปขี่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้มันดีดเลยมันดีดเลยครับไม่ได้ต้องให้เขาอิ่ม
อ่า อ๋อ อ่า
ไม่ร้อนไม่อะไรไม่หงุดหงิดอย่างเงี้ยโอเคได้เลยเหมือนตอนนี้ที่เรากำลังจะขี่เนี่ยโอเคได้แล้ว
อืมอืม เฮ้ย สนุก
เอาตรงนี้ดีกว่าล้มดิ
จะมีความแตกต่างจากการขี่ม้านะ
ตรงนี้ล้มดิ
ไม่ดีไม่ดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่
ไม่ครับ
stable control ง่ายเขาไม่มีการแบบแกว่งซ้ายขวาไม่อะไรเราสามารถที่จะเอาขาเรายึดกับ ลำตัวน้องได้ปกติ เห็นพี่บอกว่าฐานนี้เป็นฐานที่จะต้องจับกบใช่ไหม
อ่ะฮะ โอ้โหถ้าเกิดใครมาบ้านไปดินนะฐานนี้ไม่ได้ทำนะถือว่ามาไม่ถึง
เฮ้ยโหได้เป็นฐานนี้ด้วยนะเฮ้ยผมจริงเหรอ
จริงจริงจริงฮะจริงฮะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นไฮไลท์เลยฮะอยากจะรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ปกติกบเนี่ยนะเวลาเขาจับเนี่ยบางคนก็ซ้อนสวิงมาแล้วให้เด็กจับบนดินมั่งอะไรมั่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราไม่เอาเราโยนไปเลยนะฮะสวิงเราไม่ใช้
อ่าอ่า
เราใช้มือแล้วก็ลงไปในน้ำจับกบนะครับนี่
โอ้โหพี่ไม่เอาเดี๋ยวคุยกันก่อน
ครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับของจริงมันถึง
คุยกันก่อน
อย่างเงี้ ยของจริงครับอย่างเงี้ย
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
แล้วกฎของเรามีนะถ้าเกิดลงน้ำแล้วจับกบไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะครับต้องจับให้ได้ถึงจะขึ้นได้
เฮ้ยผมพูดตรงผมไม่กล้าผมจริง
ใหม่ๆก็ครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นอย่างเงี้ยฮะเอาเถอะนะเดี๋ยวลงแล้วไม่อยากจะขึ้นเลย
เฮ้ยผมไม่กล้าจริงว่ะ
ลองเอางี้ถ้าเกิดอย่างงี้พี่ลองเอาจับกบขึ้นมาให้ลองจับก่อนสัมผัสก่อนไหม
ได้
ลองจะได้คุ้นเคยก่อน
ขอก่อน
ลองดูก่อนน้องๆมาจับกบให้พี่ก็ดูก่อนปั๊บนั่นโอ้โหมันง่ายอะไรขนาดนั้นเห็นว่าที่บอกถ้าเกิดใช้สวิงเนี่ยมันเอาเปรียบมันเห็นไหมล่ะ
ใจเย็นนะพี่
ไม่เอาสวิงไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ลองดู
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเห็นไหม เออจับไว้ นั่นแหละได้อย่างเงี้ยได้ ฮะได้ไหมไม่ยากนี่เห็นปะตัวมันลื่นเห็นไหม
พี่ ไม่ใช่
นี่มันลื่นเห็นไหมแต่เดี๋ยวจะจับในน้ำจะสนุกกว่านี้เยอะเลยนะ
สนุกกว่านี้เหรอ
สนุกก็ดีเพราะตอนนี้เอาเปรียบเขาอะต้องลงไปจับในน้ำใช่ไหม
พูดตรงเลยว่ากลัวเราเป็นคนกลัวคางคกกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดยเฉพาะยิ่งคือเราไม่เห็นว่า <laughs> ตรงนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ยผมว่าผมเจอละ
ปึ๊บโอ้โห
นี่
ครับเอ้ย
เฮ้ ยน้องอย่าเพิ่งไปน้องอย่าเพิ่งไปอยู่กันก่อน
เลื่อน
มันไม่ได้ยากนะ
อืม
คือแต่ว่าน้องมีความเร็วอยู่เหมือนกันเห็นอย่างเงี้ยน้องเร็วนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องจับเขาเบาๆนิดนึงเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะบางเขานิ่มเขาก็ไวใช่ไหมพี่อันนี้เขาไวมากเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะปึ๊บเนี่ยไปแล้ว
อืม ใช่ ไว ไปแล้ว
อึ๊บเนี่ย
ไวใช่
ไว
แผ่นดินไทยสุโขทัยหรือชัย
โย
โตจังหวัดชัยนาท
ชัยนาทแล้วชัยโยมาจากไหน
วันนี้ผมมาชวนคุยในเรื่องของมุมมองสาวๆ ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว แล้วอยากเปลี่ยนมาขับรถปิกอัพหรือรถยนต์อเนกประสงค์
อันนี้ก็คือ
ซุ้มไข่เจียวเตาฟืน
ซุ้มไข่เจียวหลังจากที่เราไปเอาไข่
ใช่ไข่จากฟาร์มเรา
นี่ไข่ จากฟาร์มพี่เขาเลยนะ
ใช่ใช่
แบบ fresh เลยสดๆร้อนๆนี่คือแบบ
สดสดถูกต้อง
ยังแบบอุ่นๆอยู่เลย
น่าแหละถูกต้องครับ
มาทำไข่เจียวกันมา
โอเคอันดับแรกคือเราเติมน้ำมันลงในกระทะเลยครับ
ใครบอกอินดี้ทำอาหารไม่เป็นดูไว้
เออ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 
นี่ basic
ใช่
ปลูกเองสีเองเจียวเองนะทุกคน
อืม อืม นี่
อร่อยพอเป็นฟืนเนี่ยมันจะไม่เหมือนการที่แบบเจียวกับเตาแก๊สเลยนะเขาจะมี
อืม
texture ของแบบ smoke นิดนึงอ่ะเขม่านิดนึงใช่
ใช่มีกลิ่นฟืน ใช่ใช่ใช่
อร่อย เรามาที่เนี่ยเราต้องทำสิ่งนี้เพราะถ้าเกิดเราไม่ทำสิ่งนี้เนี่ยถือว่าเรามาไม่ถึงใช่ไหมพี่
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องเลย
นั่นคืออะไรครับพี่
พิซซ่าเตาฟืนครับ
พิซซ่าเตาฟืนเป็นยังไงครับ
คือมันเป็นของ signature ของที่นี่เลยเพราะเนื่องจากแป้งที่เราทำพิซซ่าตรงนี้นะมันเป็นพิซซ่าแป้งของอิตาลีโดยตรงเลย
อืม อืม
แล้วก็แป้งตัวนี้ผ่านการนวดการบ่มทั้งหมด 48-72 ชั่วโมง
อ่า
ก่อนจะออกมาเป็นแป้งก้อนนี้เข้าเตาเนี่ยเราใช้ระยะเวลาแค่นาทีเดียวเอง
อืม หืม
สุกเลยครับจริงๆนะแค่นาทีเดียวเนื่องจากเตาที่เราใช้ในอุณหภูมิความร้อน 400 องศาครับ
ใส่เตาข้างหลังเนี่ยแค่1 นาที
ข้างหลังนี้ ใช่ครับ
รับประทานได้เลย
รับประทานได้เลยทันทีเลยครับอร่อยมากครับเนื่องเราต้องการคงรสชาติของความบางนุ่มหนึบเอาไว้ยิ่งอบนานความอร่อยยิ่งหายไปเดี๋ยวพี่จะให้น้องแต่งหน้าวันนี้เรามี2หน้านะครับมีหน้ามาร์การิต้ากับหน้าฮาวเอียนนะครับเดี๋ยวพี่จะให้น้องเป็นคนแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าเตา
อืม อ่า อ่า แต่งได้เลยใช่ไหม
ทาซอสแต่งหน้าตามที่เราอยากจะทานได้เลยครับ
อร่อยมากพี่
อืม
เหมือนเรากินร้านอาหารอิตาเลียนตามแบบ
อืม
อิตาเลียนที่เป็น original อิตาเลียนจริงๆอ่ะซึ่งแป้งเขาเนี่ยอย่างที่พี่บอกเลยเป็นแป้งที่แบบอิตาเลียนเลยอ่ะ
ใช่ มันเบาเบามากนุ่มมากใช่ครับ
ใช่ใช่ไม่ได้เป็นแป้งสำเร็จที่
ใช่
เหมือนเขาประกอบมาให้แล้วแล้วเราเอาไปอุ่นอย่างเดียวอันนี้คือเขาปั้นเองจริงๆนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
นะมันนุ่มเพราะว่าแป้งตัวนี้มันเบาเหมือนไม่ได้กินแป้งมันนุ่มมากนะครับ
อืม อืม หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็อยากเชิญทุกคนนะอยากจะมาดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้ซึ่งไม่ใช่แค่การมาพักผ่อนนะทุกคนมันมีทั้ง activity มีกิจกรรมมีอาหารให้ทำแบบลงมือทำจริงๆนะคือจังหวัดสุพรรณเป็นจังหวัดที่
ครับ อ่า
ไม่อยู่ไกลกรุงเทพเลยสามารถขับรถมาแป๊บเดียววันหยุดสั้นๆ1คืนก็สามารถมาได้มากันเยอะๆนะครับ
เอิงเอิงเชิงเอิงเอิงเชิงเอ้ย
เฮลเอาเฮลเฮล
มาวันนี้ชุมชนบ้านแหลมขอต้อนรับน้องอินดี้ที่แวะมาที่นี่
เฮลเอาเฮลเฮล
บ้านแหลมเป็นวิสาหกิจชุมชนด้านการท่องเที่ยวขอบคุณที่เลี้ยวมาแวะบ้านฉันเฮลเอาเฮลเฮล
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับโอ้โหทุกคนต้องบอกว่าพี่ๆเขาต้อนรับอบอุ่นมากๆคือเราก็ตื่นเต้นแล้วก็แบบเฮ้ยที่นี่น่าจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจมีทั้งทำเทียนมีทั้งขนมมีทั้งกระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าอะไรนะครับพี่
ครับ กระเป๋าจากตบชวาใช่ครับ
กระเป๋า ใช่แล้วก็มีล่องเรือด้วยคือที่สำคัญจริงๆคือล่องเรืออยากให้ทุกคน ตามไปดูกัน
น้อยนี่เริ่มเลยนะครับอันนี้การทำธูปนะธูปกัญญาขุนไพรนะครับไล่ยุงแมลงสาบอะไรก็ได้อันนี้แม่วันเพ็ญนะ
ครับ ครับ อันนี้คือไล่ยุงได้จริงๆ
ใช่ใช่
โอเค
นี่เดี๋ยวลองทำ เป็นธูปสมุนไพรธูปประจำวันเกิดธูปกำยานกำยานแล้วดีเลิศจุดแล้วกิบหอมกายอีทั้งธูปสปาเอาไว้จุดในห้องเขาบอกน้องอินดี้มันไม่มีพิษมีภัย
<laughs>
เอชา เอชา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 หน่อยแน่
เอชา ไม่รู้ว่าอันนี้คือธูปหรือว่าดอกไม้ไฟหรือพลุนะครับพี่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้มันยิ่งกว่ากันยุงเลยป้าผมว่า
ใช่ครับ
เสือก็ไม่เข้ามา
ถูกต้องเลยอ่ะ
โอเค
ขนมทองพับอนุรักษ์กันไว้เถิดเอ้าขนมทองพับอนุรักษ์กันไว้เถิดไอ้ฉันจะขอทุ่มเทิดเพราะเป็นขนมมงคลไทยเอ้าเอชา
ขนมทองพลับอนุรักษ์กันไว้เถิด เฮยา
เอชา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 ละหน่อยแม่
เอชา อันนี้คืออะไรครับ
ขนมทองพับครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มีแป้งมันไข่เป็ดกะทิน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บที่ขาดได้คืองาดำแล้วก็เกลือค่ะ
เอาเลยไหม
มาครับมาเดี๋ยว
ค่อยนาบค่อยนาบ
ผมจะให้พี่เขาเทให้นาบเลยใช่ไหม
นาบเลยนาบ ครับ
ค่อยๆค่อยๆ
โอเค
ชุมชนบ้านแหลมเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำสุพรรณปัญหาในแม่น้ำเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ ครับ
ผักตบชวามันอยู่เต็มแม่น้ำมากเกินไปแล้วทำให้น้ำทำเสียใช่ไหมฮะ
อ๋อมีเยอะไป ครับ
และนี่คือคนที่เปลี่ยนจากปัญหามาเป็นรายได้นี่คือป้าล้วน
สวัสดีครับป้า
เคยดูแม่เล่นนี่
เคยดูแม่เล่นด้วยเหรอ
จ้ะ
จำแม่ผมได้เหรอ
ได้
อ๋อโอเค
เล่นแม่เบี้ย
โอ้ยเฮ้ยนี่คือ original เลยนะ
ตอนนั้นเกิดยัง
เฮ้ยผมยังไม่เกิดเลยแม่เบี้ย
พ่อก็เป็นตากล้อง
ใช่ใช่ครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้เยอะดูยังไงว่าไม่ใกล้เคียงนี่แค่ช่วงต้นแต่สุดท้ายแล้วพอพับไปเรื่อยอย่างที่ป้าเขาบอกเนี่ยก็จะมาเป็นอย่างนี้ ตอนนี้อินดี้อยู่กับคุณแม่โสภา คุณแม่โสภากับคุณพี่โสรพลซึ่งเป็นแม่ลูกกัน
ถูก
เราจะมาทำอะไรนะครับ
อันนี้คือ The Lost Taste เมนู1จังหวัด1เมนู นะฮะรสชาติที่หายไปนี้เราจะทำข้าวคลุกน้ำพริกไปนา
ทำไมพี่ถึงเรียกว่า The Lost Taste หมายถึงว่าทำไมถึงเป็นรสชาติที่หายไปเพราะอะไรครับ
โอเคอันนี้เป็นโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมส่งการประกวด นะฮะทุกจังหวัดจะมี The Lost Taste ของแต่ละจังหวัดหมดเลย
อ๋อโอเคก็คือจะมี Lost Taste ของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันสุพรรณอ่างทองนครสวรรค์ก็จะมีของเขา
ใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อโอเคโอเค
ถูกต้องครับ
หลังจากที่คุณแม่ตำเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหแค่กลิ่นเนี่ยกลิ่นเขาก็มีความเป็นเฉพาะของเขาจะไม่เหมือนน้ำพริกที่เราได้กลิ่นทั่วไปใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ มาวันนี้แล้วผมจะว่าเพลงเรือกลัวน้องแอนดี้เขาจะเบื่อแล้วว่าให้ว่ามันไม่ทันสมัยไม่ร้องราวไม่ทำท่าออกมานั่งเก๊กหน้า เสียเฉยเฉยนี่แหละมันเป็นของเก่านี่แหละมันเป็นของแก่เขามีมาแต่
โบราณ
โอ้โหได้เลยดิโบราณ
บ้าโถ
ยาวมาออกพรรษาแล้วพาเกิราจากสิ้นเขาก็ทอด
กฐินเหรอไม่ใช่ดิ
เก่งมากกฐินกฐินกฐินใช่พระทอดกฐินไง
อ๋อทอด
ทั่วแคว้นแผ่นดินไทยสุโขทัยหรือชัย
โย
โตจังหวัดชัยนาท
ชัยนาทแล้วชัยโยมาจากไหน
ให้เอา เทียบเทียบ โอเค นี่แหละคือฟาร์มล่องเรือมาเงี้ยแล้วก็มาซึมซับเพลงพื้นบ้านให้สมกับเรียกว่าสุพรรณบุรีเมือง City of Music มาเรียนรู้ด้วยมาหัดร้องด้วยกันเองประมาณนี้ครับ
ต้องขอบคุณพี่โสพลมากๆครับโอ้โหขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าถ้าไม่มีพี่เนี่ยผมก็ไม่ได้ความรู้อะไรอย่างนี้เยอะรวมถึงเพลงฉ่อยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชุมชนบ้านแหลมทุกคนที่มาที่นี่จะไม่เบื่อเลยแน่นอนแล้วจะ enjoy ทุกคนแน่นอนครับ มากันเยอะ
ๆครับบ้านแหลมครับบ๊ายบาย
เป็นการปั่นจักรยานที่วิวหลักล้าน ช่วงหน้ามาว้าวกันต่อตอนนี้ไปพบกับเทคนิคจาก Isuzu กันครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาชวนคุยในเรื่องของมุมมองสาวๆ ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว แล้วอยากเปลี่ยนมาขับรถปิกอัพหรือรถยนต์อเนกประสงค์ ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ยากอย่างที่คิดครับ หลายคนอาจจะยังมีภาพจำว่ารถปิกอัพหรือรถยนต์อเนกประสงค์เป็นรถคันใหญ่ ขับยาก พวงมาลัยหนัก แต่ในความจริง ปัจจุบันรถรุ่นใหม่ๆ มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ช่วยให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ขับได้สบายๆสำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยว รถยนต์อเนกประสงค์หรือ PPV คือคำตอบที่หลายคนเลือก ด้วยดีไซน์ที่คล่องตัวใช้งานง่าย และพื้นที่ภายในกว้างขวาง รองรับทั้งคนและสัมภาระ ส่วนใครที่ชอบลุยๆหน่อย รถปิกอัพก็เหมาะเพราะพร้อมพาคุณไปได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย หรือเจอถนนทุรกันดารสมรรถนะก็เอาอยู่ ปัญหาของสาวๆหลายคนคือความกลัวว่ารถจะขับยาก แต่ความจริงวันนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะ ทั้งระบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS ทำให้การหมุนพวงมาลัยเบาและแม่นยำ ระบบช่วยทรงตัว ESC และ Hill Start Assist ก็ช่วยให้ขับขึ้นลงทางลาดได้อย่างมั่นใจ บวกกับเทคโนโลยี ADAS ที่ช่วยตรวจจับและเตือนภัยรอบคันทำให้การขับรถปลอดภัยมากขึ้น ทั้งหมดนี้ออกแบบมาเพื่อให้ทุกการเดินทางสบายใจกว่าที่คิด ภายในห้องโดยสารก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับ ทั้งการออกแบบด้วยวัสดุพรีเมียมทำให้นั่งสบาย ไม่ว่าจะขับเองหรือนั่งชิลไปกับเพื่อน จะเดินทางใกล้หรือไกลก็รู้สึกผ่อนคลายทุกช่วงเวลาครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของรถปิกอัพและรถยนต์อเนกประสงค์นั่นก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระ ใครที่รักการเดินทางจะมีสัมภาระเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล จัดกระเป๋าได้อย่างเต็มที่ ทั้งอุปกรณ์แคมป์ปิกนิก หรือของฝากกลับบ้าน แถมดีไซน์ยังสปอร์ตหรูหรา และโดดเด่นบนท้องถนน เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ทั้งฟังก์ชันและสไตล์ การมีรถที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยอิสระ จะเที่ยวคนเดียวก็มั่นใจ หรือไปกับเพื่อนๆก็สนุกได้อย่างเต็มที่ รถปิกอัพและรถอเนกประสงค์ไม่ได้เป็นแค่พาหนะ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่จะพาเราไปสร้างเรื่องราวใหม่ๆในทุกการเดินทาง สำหรับสาวๆที่กำลังมองหาเพื่อนร่วมทางสักคัน รถปิกอัพและรถอเนกประสงค์คือคำตอบที่ใช่ ขอให้ทุกการเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสุข และประสบการณ์ดีๆ สวัสดีครับ
เหมือนเดิมครับทุกคนอินดี้ก็ร่วมเดินทางมากับน้องเอิร์ธเหมือนกัน
มาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีนะทุกคนเพราะว่าเราต้องการ expert คนที่รู้จริงมาร่วมเดินทางกับอินดี้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราออกไปเที่ยวบ่อยเราออกมาเก็บประสบการณ์ชีวิตบ่อยความประหยัดเนี่ยต้องมาก่อนแล้วเรื่องแบบการลุยสมบุกสมบันก็จะเป็นเรื่องที่2เมื่อกี้คือผ่านถนนลูกรังมาก็ถือว่าเขาทำได้ค่อนข้างที่จะดีใช่
ใช่ นั่งข้างหลังก็สบายแบบโอ้โหเหมือนแบบ business saloon เลยแบบนั่งสบายเลย
มันพื้นที่กว้างแล้วคือแล้วเราเป็นคนสูงความสะดวกสบายในเรื่องแบบขาตรงขาติดอะไรอย่างเงี้ยแคมรี่นี่ไม่มีเลยนะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน Camry ใหม่นะครับปรับเครื่องยนต์มาแล้วด้วยนะเป็น 2.5 ไฮบริดนะครับ227 แรงม้านะเมื่อทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยความประหยัดของเขาเนี่ยก็ประหยัดเช่นเดียวกันไม่แพ้กับ
อืม
Toyota รุ่นอื่นแน่นอนเลยและ
อ่า
227 แรงม้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะในรถยนต์แบบนี้แรงแบบเหยียบแซงไงคือมาทันทีเลขต่ำสุดที่เราได้ในทริปนี้ยัง
โอ้ย อืมอืมอืม
18 โลลิตรถือว่าสุดยอดรถยนต์ตัวใหญ่ขนาดนี้body
โอ้ย
ใหญ่ขนาดนี้
อ่า
นะนอกจากนั้นแล้วนะครับใน New Camry เทคโนโลยีเขาก็จัดเต็มนะครับจอกลางขนาดใหญ่นะ 12 นิ้วกว่าๆเนี่ยแล้วหน้าปัดคนขับก็เป็นดิจิตอลครบถ้วนแล้วนะครับดูสวยงามมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะโหแอร์นี่แบบเย็นฉ่ำ
อ่า แล้วภายนอกเป็นไง
คือเอาจริงเอิร์ธว่าดีไซน์ด้านนอกมันสวยนะด้านหน้าไอตัวไฟหน้าใหม่ตัว Hammerhead Design ไฟหน้าเนี้ยรู้แน่นอนว่าเป็น Camry ตัวนี้ที่เราขับจะเป็นตัว
อืม
HEV Premium Luxury นะตัวท็อป
อืม
1,809,000 บาทเนี่ยเอิร์ธว่าเขาให้ออปชันมาเต็มมากเลยนะครับแบบว่าครบถ้วนนะ
อืม เราไม่พูดไม่ได้เลยอ่ะคือศูนย์บริการของโตโยต้านะเยอะมากแล้วก็อยู่ทั่วประเทศไทย
ใช่
คือใครมีปัญหาอะไรใครเจอปัญหาตรงไหนเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยขอบคุณเอิร์ธมากๆแล้วก็ทริปหน้า เดี๋ยวมากันอีกนะ
ได้ครับ
ได้เลยดีเลย
สบายสบาย
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าแบบใครดูใครสงสัยอยากจะติดตามว่าเฮ้ยเอิร์ธมีช่องทางแบบผลงานในเรื่องการแบบทำช่องทำอะไรอยู่ยังไงตรงไหนบ้าง
ติดตามเอิร์ธได้นะครับช่องเอิร์ธปริศทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ตอนนี้มีครบทุกช่องทางเป็นเรียบร้อยแล้วครับ
คือน้อง expert มากน้องให้ความรู้ได้ละเอียดครบถี่ถ้วนนะทุกคน ทริปหน้า เดี๋ยวเราจะพาน้องกันมาอีก วันนี้อินดี้ก็ได้รับเกียรติมากๆนะครับที่เจอท่านผอ.นกในวันนี้ซึ่งเป็นความโชคดีของอินดี้ด้วยแล้วก็ของทุกๆคนด้วยที่อยากจะพูดคุยกับผอ.นกนิดหน่อยอยากจะถามผอ.นกว่ามีอะไรแนะนำไหมครับนอกเหนือจากสิ่งที่อินดี้ไป
สุพรรณบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลากหลายตอบโจทย์ททท.สำนักงานสุพรรณบุรีจึงอยากเชิญชวนให้มาสัมผัสกับวิถีไทยใกล้กรุงนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่อยากแนะนำน้องอินดี้
ที่ไหนครับ
ไปชมหิ่งห้อยที่อำเภอเมืองล่องแม่น้ำว้า ว้าวเลยไหมคะเพราะที่สุพรรณบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายแล้วก็มีที่พักด้วยอย่าลืมนะคะสุขทันทีที่เที่ยวสุพรรณบุรีสุขทันทีที่เที่ยวเมืองไทยค่ะ
อยู่ที่เขื่อนกระเสียวประจำจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าเขื่อนเนี่ย สร้างประโยชน์ให้กับเกษตรกรมากๆเลยนอกจากนั้นเนี่ยเป็นที่แบบเขามาออกกำลังกายกันเขามาแอโรบิกกันเนี่ยเป็นโอ้โหจุดศูนย์รวม activity ประจำจังหวัดของสุพรรณบุรีเลยที่สำคัญมีปั่นจักรยานด้วยเพราะว่าทางไกลมากเราจะไม่เดิน เป็นการปั่นจักรยานที่วิวหลักล้านขนาดแบบว่าฝนกำลังจะตกนะยังมองเห็นภูเขายังมองเห็น texture ชั้นของภูเขานะทุกคนต้องบอกว่าวิวเนี่ยหลักล้านจริงๆนะ เฮ้ย ทุกคนหยุดหยุดเลยนี่ดูภูเขาดูวิวตะการตามาก ระหว่างที่เรากินลมชมวิวนั่งพักผ่อนคลายอยู่ตรงนี้นะอินดี้อยากจะบอกว่ามันมีอีกหลายที่มากที่แบบ Unseen Thailand ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้แบบเฮ้ยบ้านเรามีอย่างนี้เหรอบ้านเรามีกิจกรรมแบบนี้เหรอบ้านเรามีที่เที่ยวแบบนี้ด้วยเหรอคืออินดี้อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนติดตาม Drive Thru ไปกับอินดี้นะว่าอินดี้จะไป Unseen จะไปเปิดตาเปิดใจเปิดโลกให้กับทุกคนว่าประเทศไทยเรามีจุดอีกหลายจุดมีที่เที่ยวอีกหลายที่ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้หลายๆคนอาจจะแบบเราไปเที่ยวในที่ที่มันคนไปเยอะคนไปบ่อยแล้วก็เป็นที่ที่คนเห็นกันคุ้นชินคุ้นตากันแล้วแต่ เราจะไปเปิดโลกพร้อมกันในที่ที่เราไม่เคยไป ครบถ้วนทุกอย่างนะครับกับชีวิตในเมืองมาเป็นชีวิตชนบทอินดี้ fulfill มากอินดี้เติมเต็มตัวเองแล้วก็บันทึกไว้ในความทรงจำเป็น memory ที่อินดี้ไม่มีวันลืมแน่นอนกับชีวิตชนบทครั้งนี้ที่สุพรรณบุรีนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องขอขอบคุณ Toyota Camry HEV ที่เป็นเพื่อนคู่ใจอินดี้ในวันนี้เดินทางมาด้วยกันสมบุกสมบันมาด้วยกันใช้ชีวิตชนบทมาด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและอย่าลืมติดตาม Drive Thru ที่ช่องไทยรัฐทีวีบ่าย 2:45 ทุกวันเสาร์นะครับ และทุกโซเชียลมีเดียนี่นะ อย่าลืมนะครับทุกคนว่าทริปต่อไปทริปถัดๆไปนี่จะพาทุกคนไปไหน ไปด้วยกันเยอะๆนะครับ และเราไปสนุกกันไปจอยกันนะ สวัสดีครับ